Hi, hello. I'm back with travel and tourism vocabularies. I have ten more for you for the second part. Part แรกไปแล้ว อืม ก็คือมีอยู่ แปด คำนะคะ ถ้าใครดู part แรกแล้วนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวกีจะแปะลิงก์ให้นะคะ YouTube คลิกข้างบน แล้วก็ Facebook คลิกในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ทีนี้เหลืออยู่ สิบ ตัวนะจ๊ะ หลายคนก็มาใส่เลข สิบแปด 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 เพราะมีทั้งหมด สิบแปด คำ เรามาเริ่มตัวที่ เก้า กันเลยค่ะ This word unspoiled unspoiled it means something that is not changed or damaged เป็นการพูดถึงสิ่งใดที่ไม่ถูกทำลายนะคะ ไม่มีใครไปแตะต้อง อย่างเช่นแบบเราเข้าป่าไปอย่างเงี้ย เป็นแบบ unspoiled forest นะคะ ก็คือเป็นป่าที่ไม่มีคนบุกรุกเข้าไปอะค่ะ For example, all animals can live here on this unspoiled island. สัตว์ทั้งหลายหลากหลายชนิดเนี่ยสามารถที่จะอยู่ที่นี่บนเกาะแห่งนี้ที่ไม่ถูกลุกล้ำโดยมนุษย์นั่นเองค่ะ And next word number ten, thirst for adventure. ปกติเราจะแบบคุ้นเคยกับคำว่า thirsty อ๋อหิวน้ำเด้อนะนะคะคำว่า thirsty แต่คำว่า thirst นะคะเป็นคำนาม แปลว่าความกระหาย กระหายอยากจะแบบว่าผจญภัยเออเป็นการเดินทางที่แบบว่าลุ้นๆลุยๆอย่างเงี้ยค่ะ In this sentence, young ones always have thirst for adventure นะคะก็คือคนที่เป็นวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ young ones นะอายุน้อยๆเนี่ย And number eleven, the verb look around อืมก็คือไปดูรอบๆนะคะ Just explore the area นะ For example, let's look around the town. ก็ชวนกันไปเที่ยวปุ๊บก็บอกว่าเอ้ยไปดูรอบๆกันเถอะนะคะ And number twelve, this is another verb when you want to say แวะนะคะ I แวะไปตรงนี้เออแวะว่ายังไงหืมภาษาอังกฤษนะคะ stop off stop off. We stopped off at some nice cafes on the way here นะคะก็คือแวะร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะคะตามทางที่มาถึงที่นี่นะคะ stop off นั่นเองถ้าใครอยากบอกว่าแวะใช้คำนี้ได้เลยนะ And next, this word check out อ่ะปกติเราจะใช้คำว่า check in นะคะเพื่อที่จะบอกว่าเข้าโรงแรมเข้าพักนะคะทีนี้ถ้าเราจะบอกว่า check out ก็ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยเหมือนกันนะคะ We'll check out at eleven a m tomorrow นะคะเราจะ check out ใช้คำว่า check out ได้เลยนะคะเหมือนภาษาไทยที่เราทับศัพท์เข้ามานั่นแหละค่ะ And the next verb is look forward to นะคะตัวนี้หมายความว่าตั้งตารอคอยอยากจะไปเที่ยวมากเลยนะคะ For example, she's looking forward to going to the beach. ตัวนี้จะมีข้อสังเกตนิดนึงก็ปกติคำว่า to เนี่ยเรามักจะแบบใส่ infinitive หรือ verb ที่ไม่ผันใช่ไหมคะ looking forward to แล้วก็ใส่ verb ไม่ผัน แต่สำหรับตัวนี้มันจะเป็นข้อยกเว้นนะจ๊ะทุกคน มันก็คือ to Going นะคะ มันจะเป็น verb ing หรือว่า gerund นั่นเองค่ะ And number fifteen, get hopelessly lost เอ่อแปลว่าไปหม่องใดก็หลงทางอืมใครเป็นอย่างนี้บ้างนะคะ ก็คือไม่ว่าจะไปตรงไหนก็แบบว่า โอ้ยขับรถหลงทางจำทางไม่ได้นะคะเติมคำว่า hopelessly เข้าไปมันจะทำให้ความรู้สึกเหมือนแบบ โอ้โห หนักมาก เป็นหนักมาก ที่จริงพูดคำว่า get lost ก็ได้นะคะ ที่แปลว่าหลงทาง แต่ว่าตัวนี้ก็เพิ่มความรู้สึกเข้าไป For example, I can't drive in big cities. I get hopelessly lost. เออ เมืองใหญ่นะ ฉันขับรถไม่ได้นะ ฉันแบบหลงทางแบบหลงจริงหลงจัง อย่างนี้ ต่อไปคำนี้นะคะคำว่า check out เอ้าว่าไปแล้วมันบอกครูกี๋เออ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันมีความหมายอีกความหมายหนึ่งด้วยสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ นอกจากจะ check out จากโรงแรมใช่ปะมันก็จะมี check out แบบเหมือนไปดูไป เอ้ย ไปไปลองแบบดูซิว่าสถานที่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบพูดแบบชิลๆนะคะ For example, let's check out the strawberry farm near here. เฮ้ยเนี่ยเราไป check out กันเถอะว่าเนี่ยสตรอเบอรี่ฟาร์มที่เขาปลูกสตรอเบอรี่น่ะเออเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือเหมือนไปเที่ยวนั่นแหละเออพูดง่ายๆว่าไปดูไปเที่ยวนั่นแหละ check out. And number seventeen, getaway. So getaway here is a noun. We'll have a weekend getaway this month. นะเดือนนี้จะมีการแบบว่าไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆแบบสั้นๆนะคะ ก็บอกว่าเราจะแบบเหมือนคำว่า get away ก็คือไปเที่ยวแบบสั้นๆ แล้วตรงนี้ก็บอก weekend ใช่ปะมันก็คือแบบแค่เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ไปแบบแป๊บเดียวนะคะ And the last expression for today, see somebody off. เออเห็นใครออกไป อืม นั่นละนะคะ <laughs> จริงๆ เราอยากจะพูดคำว่าไปส่ง บางทีแบบไปส่งแบบไป bye bye อะไรอย่างเงี้ย เออ ขึ้นรถไฟ ขึ้นเครื่อง ขึ้นอะไรแล้วแต่นะคะ ไป bye bye เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เออ เราก็ไม่แบบ I go to send ไม่ใช่นะคะ เออ เราจะใช้คำว่า see her off, see him off, see my mother off แบบนี้ก็คือไปส่งแบบไปยืนโบกมือ bye bye อะค่ะ In a sentence like this, I'll go see you off at the airport, don't worry. นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปเจอกันที่ airport นะ จะไปแบบส่งนะ คือคำว่าส่งในที่นี้คือไปยืนแบบโบกมือ bye bye กอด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 แล้วก็แบบโอเค have a safe trip นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ดังนั้นทั้งหมดนี้ทั้งหมด สิบแปด คำหรือว่า expressions นะคะสำนวนต่างๆที่เกี่ยวมาให้เนี่ย เป็นการท่องเที่ยวใครที่พร้อมจะไปเที่ยวก็เก็บคำศัพท์ไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น part two ใครยังไม่ได้ดู part one อย่าลืมคลิกไปดูด้วยนะคะ และสำหรับตอนนี้นะ ใครที่สนใจสำหรับ listening course อ๋อเปิดตัว นะคะเพิ่งเปิดตัวเดือนนี้เลยนะคะ เป็น listening course ที่มีทั้งหมด สิบห้า conversations all in English แล้วกีก็ทำ conversations เหล่านี้เองด้วยนะคะ กับเพื่อนๆ หลายคนเป็นทีมนะคะ มีทั้ง Canadian accent, American accent, and also my accent and another uh, friend who has British accent นะคะ มี accent หลาย accent มากใน conversation สิบห้า conversations และนอกจากนั้นยังมี ห้า stories นะคะ ที่จะเป็นเรื่องเล่านะ ทั้งหมดนี้จะทดสอบการฟังของคุณนะคะ เมื่อคุณฟังแล้วในคอร์สนี้นะ กีจะสอนเรื่องการฟังนะคะ คุณฟังแล้วคุณจะต้องตอบคำถามนะคะ ที่กีมีให้ในคอร์ส กีกำลังจะสอนว่าฟังยังไงได้จับใจความยังไงนะคะ แล้วรวมถึงได้เทคนิคการพูดด้วยนะคะ เป็นการพูดแบบสำนวนในปัจจุบันแน่นอน เออ เพราะกีสร้าง conversation ขึ้นมาใหม่เลย เพื่อให้เข้ากับปัจจุบันเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นการเชื่อมเสียงเทคนิคต่างๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับการพูดได้ด้วย และยังมีโบนัสให้อัดเสียงส่งการบ้านกับกีโดยตรงเลยนะคะ เป็นการฝึก speaking จาก conversation โปรดที่เราชอบในคอร์สนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็น Early Bird เปิดตัวคอร์ส เริ่มเรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาหกห้า นี้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้ยังไม่ได้เริ่มเรียนแต่สามารถสมัครราคาพิเศษค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แต่ Early Bird อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทาง Facebook Instagram ก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น YouTube ก็จะมีลิงก์ของ LINE Official นะ แปะไว้ให้นะคะ แล้วก็คลิกทัก LINE มาได้เลยค่ะ So that's it for this episode. I will see you again next time. Bye!